ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและ วี ไอ พี ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค งวดประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ ฮานอยพิเศษวิ่งรูด สอง และ แปด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า สามตัวหมุน เจ็ด สอง สี่ เจ็ด แปด สี่ ฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี วิ่งรูด สอง และ สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สามตัวหมุน เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบไปผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ